เรื่องคือก็ ตัวใหญ่อยู่เพิ่ง
โอ้น้ำมันเลิกปานนั้นบ่เดียว
โอ้เลือดเนาะ
อากาศมันบ่แดดเลย
จาน
มีแต่ปลาซิวน้อย
ก็ ล้างห่างหัว
<laughs> เป็นปลามันเป็นตามันห่างดอกปลามันน้อย <laughs> ปลามันตัวน้อย ก็มันบ่แดดนำนี่ล่ะ ปลาบ่แล่น อากาศครึ้มครับ
เอา เนาะ
เออมันดิ อันมกอยู่ดอกหมานบ่สิหมานบ่ยกเร็วๆนี่ติ
ผู้กัน
ฮะ จักเดียวมันคือเงียบแต่ บ่เต้นบ่เติ้นเลย ว่าถือก แล้วก็ตัวผีแว่ลงสิ
ยกเรียกว่าเก่าอาจารย์
ยกเดียวนอนนี่ออกบ่ทัน น้ำมันเลิก
รวดว่าพวกตัวใหญ่เลย
เงียบมันอยู่ในดง สองอันพร้อมกันครับ ถือว่าถือว่าบาทละตัวคือว่าอั่นบ่ บาทละตัวก็บ่ถือกบาท รอดตาแล้วพุ่น